สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบช่องของคนรักหนังและซีรีส์ที่มีเรื่องมาให้คุยกันไม่จบสิ้นค่ะ และวันนี้เราก็เดินทางกันมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปที่คลิปแรกค่ะ เราเริ่มจากการเปรียบเทียบหนังธี่หยดสองกับคอนสแตนติน แล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆนะคะ วันนี้น้ำตาลก็เลยอยากจะพาทุกคนกลับมาเปรียบเทียบหนังกับซีรีส์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าคราวนี้เป็นสองเรื่องสองรสที่คนกำลังพูดถึงกันเยอะมากนะคะ นั่นก็คือ The Substance สวยสลับร่าง แล้วก็ The Trauma Code ชั่วโมงโกงความตายค่ะ มีหลายคนสงสัยนะคะว่าเฮ้ยสองเรื่องนี้มันเกี่ยวกันยังไงนะคะ มันคนละแนวกันนี่นา คำตอบก็คือคอมเมนต์ของคนดูค่ะ หลายคนที่ดูสองเรื่องนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าดูแล้วทานข้าวไม่ลงค่ะ อย่าดูตอนกินข้าวบ้างละนะคะ อย่าทานข้าวก่อนดูบ้างละจนน้ำตาลเนี่ยอดสงสัยไม่ได้เลยนะคะ ว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับคำถามที่น่าสนใจอีกข้อนึงนะคะ นั่นก็คือทำไมคนเราถึงชอบดูอะไรที่มันน่ากลัวหรือว่ารู้สึกลบล่ะ ปกติคนเราอ่ะดูหนังเพื่อความสุขไม่ใช่เหรอนะคะ ทำไมถึงยังต้องมาเลือกดูอะไรที่มันน่ากลัวหรือว่าน่าขยะแขยงด้วยนะคะ จากการค้นคว้าข้อมูลมาค่ะ ก็สามารถจะเอามาสรุปเป็นข้อๆได้ดังนี้นะคะ มีสามข้อ ข้อหนึ่งก็คือบางคนดูเพื่อระบายอารมณ์ค่ะ หนังระทึกขวัญหรือว่าหนังดราม่าหนักๆอาจจะช่วยให้เราอ่ะปลดปล่อยอารมณ์ที่มันอัดอั้นนะคะ จะเป็นความเศร้าโศกเสียใจความโกรธหรือว่าความเครียดเหมือนเป็นการได้ร้องไห้แทนใจหรือว่าเป็นการตะโกนผ่านจอค่ะ สอง บางคนดูเพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่ปลอดภัยนะคะ เรารู้ว่ามันเป็นแค่หนังค่ะ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องราวที่โหดร้ายหรือว่ากดดันยังไง แต่เราก็สามารถจะสำรวจอารมณ์เหล่านั้นได้โดยที่ไม่ต้องเผชิญกับเรื่องอันตรายในชีวิตจริงนะคะ เหมือนเป็นการทดสอบขีดจำกัดของอารมณ์ตัวเอง ข้อสาม บางคนค่ะ ดูเพราะว่าอยากตื่นเต้นนะคะ อยากให้อะดรีนาลีนหลั่ง ชีวิตมันราบเรียบเกินไปนะคะอยากรู้สึกหวาดเสียวหวาดกลัวหรือว่ารุ้นระทึก กระตุ้นร่างกายให้หลั่งอะดรีนาลีนออกมาคล้ายกับการขึ้นไปเล่นรถไฟเหาะตีลังกาไปเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวหรือว่าไปเล่นกีฬาผาดโผนนะคะ บางทีเนี่ยความสุขจากการดูหนังไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องดูและยิ้มต้องหัวเราะเสมอไปค่ะ แต่รวมไปถึงความรู้สึกเข้มข้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองยังรู้สึกอยู่จริงๆ และทั้ง The Substance แล้วก็ The Trauma Code นะคะ ก็นำเสนอความรู้สึกพวกนี้ได้ แต่ว่าในรูปแบบที่แตกต่างกันค่ะ The Substance สวยสลับร่างนะคะ เป็นหนังสยองขวัญแนว Body Horror ค่ะ ที่เล่นกับความน่ากลัวของการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของมนุษย์ โดยมีพื้นฐานโครงเรื่องที่สะท้อนแนวคิดที่พุทธพุทธนะคะ นั่นก็คือทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงนะคะ ส่วน The Trauma Code ค่ะ Heroes on Call ชั่วโมงโกงความตาย เป็นซีรีส์ทางการแพทย์ที่สร้างจากเว็บตูนนะคะ เขียนโดยนายแพทย์จริงๆนะคะ เล่าเรื่องการก่อตั้งศูนย์อุบัติเหตุในประเทศเกาหลีใต้ที่มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงค่ะนำโดยพระเอกที่มี character แบบฮีโร่การ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะคะ ที่ทั้งเท่ทั้งฉลาดแล้วก็เด็ดขาดแล้วก็เสี่ยงตายเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ค่ะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างความน่ากลัวกับความน่าขยะแขยงกันบ้างนะคะ ความน่ากลัวเนี่ยทำให้เรารู้สึกเครียดค่ะ ทำให้เรารู้สึกลุ้น กลัวผลลัพธ์ไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ความน่ากลัวไม่จำเป็นที่จะต้องมีเลือดสาดเสมอไปนะคะ แต่อยู่ที่แรงกดดันแล้วก็สถานการณ์ที่ตัวละครเผชิญอยู่ค่ะ ส่วนความน่าขยะแขยงนะคะ ทำให้เรารู้สึกสะอิดสะเอียนค่ะ เพราะว่ามันกระทบกับใจ มันกระทบกับร่างกายนะคะ เป็นสิ่งที่ดูผิดธรรมชาติ หรือเป็นอะไรที่เราดูแล้วรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจค่ะ ทีนี้เรามาดูหนังสองเรื่องนี้นะคะ ว่าสร้างอารมณ์แบบไหนให้เราได้บ้าง The Trauma Code นะคะ ชั่วโมงโกงความตายเป็นความน่ากลัวทางการแพทย์ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกว่าลุ้นมากกว่าสะอิดสะเอียน ความน่ากลัวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มาจากปีศาจหรือว่าฆาตกร แต่ว่ามาจากสถานการณ์ชีวิตความเป็นความตายที่ทีมแพทย์ต้องเผชิญนะคะ ถึงจะมีฉากผ่าตัดที่เผยให้เห็นอวัยวะภายในเห็นกล้ามเนื้อ เห็นหลอดเลือด เห็นเลือดพุ่งกระฉูดนะคะ แต่รายละเอียดพวกนี้ถูกนำเสนออย่างสมจริงในเชิงกายภาพค่ะ มากกว่าที่จะจงใจทำให้สมจริงจนเราขยะแขยง ในซีรีส์ก็จะมีการจัดแสงนะคะ มีการวางองค์ประกอบภาพต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือ เราไม่ได้กลิ่นค่ะ การผ่าตัดในจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะน่ากลัวยังไงเราก็พอดูได้นะคะ รวมถึงโทนของซีรีส์เนี่ยนำเสนอออกมาในแนวสนุกสนานนะคะ แต่ในชีวิตจริงการผ่าตัดไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ในชีวิตจริงหมอเคยบอกว่านะคะ อวัยวะภายในของคนเราอ่ะมันไม่ได้ดูเป็นระเบียบแบบนั้นนะคะ สีของกล้ามเนื้อของเลือดของอวัยวะต่างๆ มันไม่ได้สดใสหรือว่าดูคมชัดเหมือนที่เราเห็นในจอนะคะ แรกๆคนที่ยังไม่คุ้นเคยกับภาพแบบเนี้ยเราอาจจะดูแล้วรู้สึกกลัวค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขยะแขยงถึงขั้นสุดนะคะ อาจจะหรี่หรี่ตาดูบ้างค่ะ แต่หรี่ไปหรี่มาเนี่ยไม่ได้หรี่เพราะว่าขยะแขยงหรือกลัวแล้ว แต่ว่าเราหรี่เพราะว่าลุ้นมากกว่านะคะ ว่าหมอจะช่วยคนเจ็บได้หรือเปล่า ระหว่างการรักษาจะมีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่านะคะ ส่วน The Substance The Substance สวยสลับร่างค่ะ เป็นการนำเสนอความน่าขยะแขยงแบบแฟนตาซีนะคะ ตั้งใจทำให้อีเลยค่ะ แบบสุดทาง ใส่มาทั้งภาพ close up นะคะ สีแบบ contrast สุดๆ จัดๆ เน้นๆ ใส่เสียงประกอบชัดๆ แยะๆ ไปพร้อมกับการเล่าเรื่องราวความบิดเบี้ยวในใจคนที่ยึดติดกับรูปลักษณ์ค่ะ แล้วก็ขยายความรู้สึกอัปลักษณ์นั้นให้ออกมาเป็นภาพนะคะ ซึ่งในทางหนึ่งมันก็น่ากลัวนะคะ เพราะว่าตัวละครมันจะทำไปถึงไหน ร่างกายมันจะเปลี่ยนไปถึงขนาดไหนนะคะ แล้วก็ในอีกทางหนึ่งนะคะ มันก็น่าขยะแขยงด้วย เพราะว่าการกระทำของตัวละคร แล้วก็ภาพที่หนังสื่อออกมาเนี่ย มันหลุดโลกมากจนเรารู้สึกอึดอัดค่ะ ตอนใกล้ๆจบหนังนี่เป็นรถดับเพลิงไปเลยนะคะ เหมือนหนังบังคับให้เราอ่ะจ้องสิ่งที่อยู่บนจอนะคะ เราก็อยากจะหลบตาแต่เราก็ละสายตาไปไม่ได้ เสียงส่วนใหญ่ที่ดู Substance แล้วเขาก็เลยบอกว่าดูแล้วกินข้าวไม่ลงค่ะ ดูแล้วไม่อยากกินไก่ทอดนะคะ ดูแล้วไม่อยากกินหัวกุ้งไปหลายวัน แล้วไปหาดูกันหรือเปล่า ก็ดูกันนะคะ แล้วชวนเพื่อนไปดูกันไหม ก็ชวนกันใช่ไหมคะ สรุปแล้วการดูหนังที่มีความน่ากลัวแล้วก็ความน่าขยะแขยงเนี่ยอาจจะเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งค่ะ หรือเป็นการจำลองประสบการณ์ที่ปลอดภัยผ่านจอภาพนะคะ ที่สำคัญดูแล้วตื่นเต้นค่ะนะคะอะดรีนาลีนหลั่ง ดูไปก็ลุ้นไปค่ะว่าหนังจะพาเราไปถึงจุดไหน สรุปแล้วน้ำตาลชอบไหม The Substance ชอบมากค่ะ แต่จะไม่ดูซ้ำ ส่วน The Trauma Code ชอบมากและคงดูซ้ำอีกหลายรอบนะคะ The Substance เนี่ยชอบเพราะว่าอินกับการจิกกัดสังคมที่หลงใหลความสวยงามค่ะ เจ้าสารอมตะเนี่ยบางคนเขาบอกว่ามันเปรียบเสมือนกับการฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์หรือการทำศัลยกรรมที่คนยุคนี้ทำกันจนเป็นเรื่องปกตินะคะ ทั้งๆที่ถ้าย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยการศัลยกรรมเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ เป็นเรื่องอันตราย ดูแล้วสะใจดีค่ะ เหมือนกับหนังเนี่ยด่าคนที่ยึดติดกับรูปลักษณ์แบบแรงๆนะคะ แต่ว่าดูรอบเดียวพอ ส่วน The Trauma Code นะคะ ชอบเพราะว่าเป็นซีรีส์หมอค่ะ ปกติก็ชอบซีรีส์หมออยู่แล้วนะคะ และเรื่องนี้สนุกจริงๆนะคะ ตัวละครก็มีเสน่ห์นะคะ คุณหมอมีอุดมการณ์และก็เท่มากๆ เห็นว่าขึ้นอันดับสองของ Netflix ทั่วโลกแล้วนะคะ เราก็รอซีซั่นสองกันอยู่ ขอให้ทำมาสัก สิบหก ตอนก็แล้วกันนะคะ แล้วทุกคนล่ะ คิดว่า The Substance กับ The Trauma Code เรื่องไหนอีกว่ากันคะ ชอบเรื่องไหนไม่ชอบเรื่องไหน ดูแล้วกินข้าวได้ไหม หรือกินไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำตาลและทีมงาน Movie Never Ending ด้วยนะคะ วันนี้หนังจบคนไม่จบขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ